คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า สี่ ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะ ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจาก DaNe Channel นะครับ จะได้รับส่วนลดราคาพิเศษด้วยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม เจ็ด บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ผมบอกเลยว่าตอนนี้นะครับข่าวสารจากผู้พัฒนาเนี่ยก็ Update เป็นที่เรียบร้อยครับ ซึ่งข่าวสารฉบับนี้นะ คือผมไป spoil ดูคร่าวๆแล้วครับ บอกเลยว่าร้อนมากๆครับ อ่าแล้วรับรองเพื่อนๆเนี่ยร้อนกันทุกคนนะ ซึ่งคลิปนี้นะครับต้องบอกว่าผมตอนแรกเนี่ยกำลังตัดต่อคลิป พี วี พี ของวันนี้อยู่นะ ซึ่งตัวละครที่ผมจะเอามาเล่นใน พี วี พี นะครับก็จะเป็นน้องโมโนแดงนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ลงนะ แล้วก็เปลี่ยนไปเลื่อนลงพรุ่งนี้แทนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูล Update ก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ สารจากผู้พัฒนาเดือนเมษายนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้เพื่อนๆฟังเหมือนเคยเลยนะ สวัสดีครับ พวกเราทางทีมผู้พัฒนา The Seven Deadly Sins Grand Cross นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขออภัยอย่างสูงที่ทำให้อัศวินทุกท่านต้องรอนานครับสำหรับข่าวสารจากผู้พัฒนาฉบับนี้นะครับ จะแจ้งเรื่องเกี่ยวกับหอคอย ที่เขาจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้แจ้งสักทีนะ เดี๋ยวจะแจ้งในฉบับนี้เลยครับ นอกจากนี้ก็จะพูดถึงการปรับปรุงคอนเทนต์เดิม ขยายขั้นการพัฒนาระดับใหม่นะครับ การเปิดคอนเทนต์ใหม่รวมถึงการแจ้งข่าวสาร Update ต่างๆ และแจ้งเกี่ยวกับการมอบของขวัญให้ทุกท่านรับทราบล่วงหน้าด้วยครับก็อย่างแรกสุดนะครับ เตรียมพบกับคอนเทนต์ใหม่ การปรับปรุงคอนเทนต์และปัจจัยการพัฒนาใหม่นะครับ ตามที่ได้กล่าวไว้ในประกาศแจ้งเกี่ยวกับการปรับปรุงหอคอยนะครับในวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมา ทีมงานนะครับเขาจะทำการปรับปรุงหอคอยแห่งการฝึกฝนให้เป็นคอนเทนต์ยึดครองแบบใหม่ แล้วก็จะมีการ Update เพิ่ม stage ไต่หอแบบต่อเนื่องแทนครับ สรุปก็คือหอคอยแบบใหม่นะครับจะเปิดครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สี่ นะครับหรือว่าอาทิตย์หน้านะ ส่วนหอคอยแห่งการฝึกฝนแบบเก่านะครับที่ทุกคนกังวลอยู่ว่าเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยหอคอยมันมีหลายรอบแล้วนะ แล้วก็เซิร์ฟเราเนี่ยยังตามอยู่อีกหลายหอคอยนะครับของรางวัลต่างๆเนี่ยเราจะได้ครบหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เนี่ยทีมงานเขาก็บอกเลยนะว่าจะเปิดหอคอยแยกให้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับทีมงานเขาขออธิบายความล่าช้าของหอคอยแห่งการฝึกฝนก่อนนะว่าวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สาม นะครับทางเซิร์ฟเวอร์เกาหลีแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเซิร์ฟเวอร์แม่เนี่ยได้ดำเนินการ Update คอนเทนต์พัฒนาและปรับปรุงหอคอยแห่งการฝึกฝนนะครับ เนื่องจากเซิร์ฟเวอร์ global มีโครงสร้างแบบเดียวกับเซิร์ฟเวอร์เกาหลีกับญี่ปุ่นนะครับ เมื่อเซิร์ฟเวอร์เกาหลีและญี่ปุ่นมีการปรับปรุงระบบนะครับทำให้เซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยจึงประสบความยากลำบากในการใช้ระบบหอคอยแห่งการฝึกฝนแบบเก่าครับด้วยเหตุนี้ทีมงานผู้พัฒนาเซิร์ฟเวอร์ global นะครับจึงตัดสินใจว่าจะพัฒนาเพิ่มเติมเพื่อให้ผู้เล่นเซิร์ฟเวอร์ global ได้เล่นหอคอยแห่งการฝึกฝนแบบเก่าด้วยซีซั่นที่ ห้าถึงแปด นะครับที่ยังไม่ได้เปิดตามเซิร์ฟเวอร์เกาหลีกับญี่ปุ่นนะจากนั้นนะครับทีมงานก็เลยได้แจ้งเรานะครับถึงการเลื่อนเปิดหอคอยซีซั่นที่ห้านะเพราะจากเดิมเนี่ยจะต้องเปิดในวันที่หกเดือนสี่ที่ผ่านมานะครับพร้อมกับบอกว่าจะแจ้งรายละเอียดให้เราทราบในภายหลังนะครับแต่สารจากผู้พัฒนาเนี่ยมันกลับล่าช้ากว่าที่ควรจะเป็นนะทำให้หลายๆคนเกิดความกังวลแล้วก็ไม่สบายใจนะครับสำหรับหอคอยแห่งการฝึกฝนซีซั่นที่ ห้าถึงแปด นะครับที่ยังไม่ได้ดำเนินการในเซิร์ฟเวอร์ global อีกสี่ซีซั่นนะครับจากนี้เขาจะขอเรียกเป็นหอคอยแห่งการฝึกฝนแบบเก่านะเขาจะเปิดให้เราได้เล่นควบคู่ไปกับหอคอยแห่งการฝึกฝนแบบปรับปรุงใหม่นะครับโดยผู้เล่นนะครับสามารถเล่นหอคอยแบบเก่าไปจนกว่าซีซั่นที่เหลือจะหมดลงได้นะครับแล้วก็ยังสามารถเล่นหอคอยแห่งการฝึกฝนแบบปรับปรุงใหม่นะครับพร้อมกันได้อีกด้วยโดยเราจะสามารถเข้าเล่นหอคอยแบบเก่าได้ผ่านไอคอนใหม่ภายในโรงเตี๊ยมนะครับนอกจากนี้ทางทีมงานนะครับเขากำลังวางแผนที่จะขยายปลุกพลังแฝงขั้นห้านะครับอันนี้คือดาวม่วงขั้นห้านะโดยจะมีการ Update สัปดาห์หน้าแล้วนะครับซึ่งในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้ดำเนินการไปแล้วในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับนอกจากนี้เขาก็จะขยายช่องทางการรับเหรียญปลุกพลังแฝงเพื่อลดภาระของเราด้วยนะครับพูดง่ายก็คือเขาจะแจกเหรียญปลุกพลังแฝงตามคอนเทนต์ต่างๆมากขึ้นกว่าเดิมนะต่อมานะครับสำหรับหอคอยแห่งการฝึกฝนแบบใหม่นะครับเขาจะทำการ Update แบบเพิ่ม stage แทนครับคือ stage ไหนที่เราผ่านมาแล้วก็คือผ่านไปเลยนะแล้วก็คอยเคลียร์ stage ใหม่ๆแทนครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับจะมีการเพิ่มคอนเทนต์ dungeon ใหม่คอนเทนต์จำกัดเวลานะครับที่ใช้นาฬิกาทรายนะที่ตอนนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ฟาร์มทั่งนะครับตรงนั้นเนี่ยมันจะมีดันใหม่นะครับเพิ่มเข้ามาเป็นดันที่เราสามารถฟาร์มเหรียญปลุกพลังแฝงจำนวนมากได้ครับก็สำหรับตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเปลี่ยนไปเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์เกาหลีกับญี่ปุ่นนะคือเหรียญปลุกพลังแฝงเนี่ยเขาจะแจกผ่านทาง Daily Quest นะครับแล้วก็สามารถฟาร์มได้เพิ่มเติมนะและสัปดาห์หน้านะครับหลังจากการปิดปรับปรุงเสร็จเนี่ยเขาก็จะมอบเหรียญปลุกพลังแฝงจำนวนหนึ่งร้อยชิ้นนะครับให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเหมือนเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกับเกาหลีเหมือนกันนะครับเพราะว่าทางเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ยตอนที่เขา Update patch นี้เข้ามานะครับเขาก็แจกเหรียญปลุกพลังแฝงร้อยชิ้นเลยนะทีมงานเนี่ยเขาก็จะพยายามไม่เร่ง Update การปลุกพลังแฝงนะพอรู้ว่ามันเป็นภาระของผู้เล่นอย่างมากนะอย่างที่สองครับเปิดศึกทำลายล้างใหม่นะครับแล้วก็ขยายเลเวลข้ามขีดจำกัดครับขยายเลเวลข้ามขีดจำกัดเนี่ยทีมงานเขาก็ได้มีเปรยๆมาแล้วนะว่าจะปลดเพดานเลเวลนะครับปลดให้เป็นเก้าสิบมั้งซึ่งแน่นอนว่าการปลดเลเวลเก้าสิบนะครับเราก็ต้องไปสู้เก็บวัตถุดิบบอสในคอนเทนต์ศึกทำลายล้างนะเพื่อเอามาอัพขั้นนะครับก็สำหรับรายละเอียดตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวทีมงานเขาจะ Update ให้เราอีกทีหนึ่งนะต่อมาครับผมบอกเลยตรงนี้เนี่ยรอแน่นอนครับเตรียมพบกับบรรดากิจกรรมโคลาโบสุดพิเศษนะครับ ที่เขาใช้คำว่าบรรดากิจกรรม collabo ก็เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะว่าทางเซิร์ฟเวอร์ Global Asia ที่เราเล่นอยู่เนี่ยเขาต้องการเร่งอัพ patch ให้มันตรงกับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกับเกาหลีนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละก็เป็นจุดเชื่อมแรกครับ เพราะเขาจะจัด collabo ต่อเนื่องนะครับ สอง ไอ พี ตลอดระยะเวลา หนึ่ง เดือนนะครับ ซึ่งตรงนี้หมายความว่ายังไงนะครับ เขาบอกว่าสำหรับ double collabo ลำดับแรกนะครับ ก็คืออันแรกครับเป็น Stranger Things นะ ก็เป็นภาพที่เคยหลุดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับ Stranger Things เนี่ยเป็นซีรีส์ยอดฮิตที่ออกอากาศทาง Netflix นะครับ ถ้าใครไม่ดูลองไปดูนะ ผมบอกเลยสนุกมากๆครับ ทุกท่านจะได้พบกับเรื่องราวใหม่ๆ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในซีรีส์ Stranger Things หลักนะครับ รวมไปถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เมื่อ Eleven และผองเพื่อนเนี่ยได้ข้ามมายังอาณาจักร Leones หรือว่า เจ็ด บาปนะ นอกจากนี้ collabo นี้ยังมีจุดเด่นพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ collabo Stranger Things อันนี้นะครับจะเป็น collabo แรกนะครับที่เซิร์ฟเวอร์ Global จะจัดพร้อมกับเซิร์ฟเวอร์แม่อย่างเกาหลีกับญี่ปุ่นครับ ผู้เล่น เจ็ด บาปนะครับทุกเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะได้รับประสบการณ์ใหม่พร้อมๆกันครับสำหรับจุดนี้นะครับผมบอกเลยผมตื่นเต้นมากๆครับเราหวังว่าการจัด collabo พร้อมกันทั่วโลกครั้งแรกนี้จะทำให้เราเพลิดเพลินกับคอนเทนต์สุดพิเศษ ที่ยกเอา Universe ของ Stranger Things นะครับมารวมกับเรื่องราวพิเศษ และเสน่ห์ของเหล่าตัวละคร จะคงมอบความสนุกในรูปแบบใหม่ให้กับอัศวินทุกท่านได้นะครับ ต่อมาครับและ double collabo ลำดับที่สองนะครับต่อจาก Stranger Things เนี่ยก็คือผลงานที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะ ก็สำหรับตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเขาจะไม่เปิดเผยนะ เพื่อไม่เป็นการ spoil นะครับ แต่ว่าช่องของผมเนี่ยต้องบอกว่าผมพูดมาตลอดนะ เพราะฉะนั้นผมว่าพูดต่อก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ collabo เรื่อง Re:Zero นะครับ ก็เขาบอกเลยนะว่าจะมาต่อจาก Stranger Things นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีเพชรจำกัดนะครับ ต้องวางแผนการใช้เพชรให้ดีหน่อยนะ ซึ่งผมคิดว่า collabo Re:Zero เนี่ยตัวละครที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นตัวละครเผ่าพันธุ์ไม่ระบุทั้งหมดเลยนะ เพราะฉะนั้น Stranger Things เนี่ยทุกคนเป็นเด็กนะครับ แล้วก็เป็นมนุษย์หมดเลยนะ มันอาจจะเป็น collabo ที่ออกมาเสริมทีมให้กับเผ่ามนุษย์ก็ได้นะ ดังนั้นใครที่เล่นเผ่าไหนเป็นหลักอยู่เนี่ย ก็ลองชั่งใจดูดีนะครับสำหรับซีรีส์ Stranger Things เนี่ยเพื่อนๆอาจจะรอให้คนรีวิวตัวละครก่อนนะ แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีว่าจะเปิดหรือไม่เปิดดีก็ได้นะครับ ต่อมาทีมงานเนี่ยเขาก็จะเปิดเผยของรางวัล collabo แบบต่อเนื่องให้เราทราบล่วงหน้านะ เนื่องจากเป็น double collabo นะครับเขาก็รู้แหละว่า double collabo เนี่ยมันหนักแค่ไหนนะ ก่อนอื่นเลยนะครับทีมงานเขาก็จะมอบเพชร สามสิบ เม็ดนะครับเป็นรางวัลพิเศษหลังจากสิ้นสุดการปรับปรุง Stranger Things นะครับเพื่อเป็นการฉลอง double collabo ลำดับที่หนึ่งครับต่อมานะครับในแต่ละ collabo เขาบอกเลยนะว่าเราจะเตรียมการเพื่อให้ผู้เล่นทุกท่านสามารถรับอัศวิน เอส เอส อาร์ ที่กำหนดใน collabo นั้นๆ ทั้งสอง collabo ทุกท่านยังสามารถรับเซต costume อัศวิน collabo คนละหนึ่งเซตผ่านการเล่นเกมอีกด้วยสำหรับ costume เนี่ยจริงๆมันก็แจกตัวละหนึ่งเซตอยู่แล้วนะ <laughs> ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าไอ้อัศวินเอส เอส อาร์ การันตีเนี่ยแต่ก่อนยังไม่เคยมีมาเลยนะ ของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยที่มีมาอันแรกก็จะเป็น Re:Zero นะครับ และ Stranger Things เนี่ยเขาก็การันตีให้เลยนะว่าได้ชัวร์ๆนะครับหนึ่งตัวด้วย ตรงนี้ก็ถือว่าดีครับ นอกจากนี้นะครับในแต่ละ collabo เนี่ยเขาก็มีเตรียมรางวัลเช็คชื่อนะครับที่จะมอบตั๋วสุ่ม collabo สิบใบให้กับทุกท่านด้วยนะ เท่านั้นยังไม่พอครับยังมีกิจกรรม เอส เอ็น เอส นะครับผมไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นกิจกรรมแจกเพชรเหมือนรอบก่อนๆหรือเปล่า และของรางวัลอันหลากหลายด้วย และใน Update collabo ลำดับที่สองนะครับเขาบอกเลยนะว่า เราจะเตรียมกิจกรรมสุดพิเศษที่จะมอบเพชรคืนหนึ่งร้อยเพชรทุกๆครั้งที่เราสะสมแต้มครบหกร้อยนะครับสำหรับหกร้อยแต้มตรงนี้นะครับถ้าเกิดใครที่ไม่รู้นะเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยรู้สึกว่ามันมีปัญหาครับแล้วก็มันเกิดบั๊กอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละผมก็จำไม่ได้นะครับคือไม่ไม่ชัวร์นะผมเลยไม่อยากพูดเขาก็ทีมงานเนี่ยเขาก็เลยมอบเพชรคืนหนึ่งร้อยเพชรนะครับให้กับทุกคนที่สุ่มจนครบ mileage หกร้อยนะคือถ้าเราสุ่มครบหกร้อยหนึ่งรอบเนี่ยเราก็ได้รับเพชรคืนมาหนึ่งร้อยนะครับเราสุ่มครบสองรอบก็ได้คืนมาสองร้อยนะซึ่งตรงนี้เอาจริงตอนแรกผมคิดว่าเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยมันไม่มาก็ได้นะเพราะว่าตอนเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยมันมีปัญหาตรงนั้นมันเกิดบั๊กหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยผมคิดว่ายังไงเขาก็ต้องจัดการก่อนที่จะ Update แล้วนะผมคิดว่าทีมงานเขาต้องมาอ่านบอร์ดแล้วก็คอยดู YouTube ของยูทูบเบอร์ต่างๆครับทุกคนเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นทีมงานเขาก็เลยจัดเป็นกิจกรรมแจกเพชรคืนไปเลยนะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าสุดยอดมากครับผมชอบมากๆนะตรงนี้ก็สำหรับรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวเขาจะแจ้งให้ทราบภายหลังอีกทีหนึ่งนะก็สำหรับเงาตรงนี้นะครับผมบอกเลย <laughs> ดูไม่รู้นะว่าใครเป็นใครอ่ะคือแบบมันดูไม่รู้จริงๆครับ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยรอ Update อีกทีแล้วกันนะสุดท้ายนี้เพื่อเป็นการขออภัยที่ เราไม่ทันได้ตระหนักถึงความกังวลใจของอัศวินในเซิร์ฟเวอร์ global นะครับอันเกิดจากความพยายามในการลดช่องว่างระหว่างเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกับเกาหลีและความล่าช้าในการเปิดคอนเทนต์ต่างๆนะครับซึ่งรวมไปถึงหอคอยแห่งการฝึกฝนอีกทั้งเพื่อเป็นการลดภาระของท่านอัศวินที่อาจจะเกิดขึ้นจากการ double โคลาโบ นะครับทีมงานเลยจะมอบเพชรสามร้อยเพชรให้กับอัศวินทุกท่านในเซิร์ฟเวอร์ global ผ่านทางจดหมายในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสี่นะครับหรือว่าวันพรุ่งนี้ตอนบ่ายสองนะครับตอน re-serv นะของเราท่านสามารถเข้าเกมเพื่อรับรางวัลดังกล่าวนะครับได้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด เดือนห้าเลยนะนอกจากนี้เขาก็จะแจ้งให้ทราบนะครับว่าสามร้อยเพชรที่จะมอบให้กับผู้เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นกับเกาหลีในวันเดียวกันเนี่ยมันเป็นการชดเชยเนื่องมาจากปัญหา skill ของจันโดล่านะครับก็สำหรับจันโดล่านะครับใครที่ติดตามนะคือการ์ดเคาน์เตอร์ขั้นสามนะครับเห็นเขาบอกว่า damage มัน over มากๆนะผมว่าน่าจะแก้ตรงนั้นแหละสุดท้ายนะครับพวกเราทีมงานผู้พัฒนาขอขอบคุณอัศวินทั่วโลกอีกครั้งที่ให้ความรักความสนใจกำลังใจรวมถึงคำแนะนำต่างๆเกี่ยวกับเกม The Seven Deadly Sins Grand Cross เสมอมานะครับเราจะพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อสร้างความพอใจให้กับอัศวินทุกท่านครับก็สำหรับสารจากผู้พัฒนาเดือนเมษายนนี้นะผมบอกเลยเป็นสารที่แบบจัดเต็มมากๆนะเตรียมรอรับแรงกระแทกของสองโคลาโบได้เลยนะแต่ว่าของเซิร์ฟเราเนี่ย Re:Zero จะมาทีหลังนะครับมันจะมาเป็น Stranger Things ก่อนแล้วก็ Re:Zero ตามมาอีกทีนะเพราะฉะนั้นใครที่จะเก็บเพชรเปิดตู้ไหนเนี่ยวางแผนการใช้เพชรให้ดีๆครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ว่าเพื่อนๆมีความเห็นยังไงกับข่าวสารจากผู้พัฒนาฉบับนี้นะส่วนตัวผมบอกเลยนะว่าทีมงาน Netmarble ชุดนี้นะครับถือว่าเป็นทีมงานที่ค่อนข้างใส่ใจผู้เล่นเลยนะคือกระแสดราม่าต่างๆเนี่ยเขาพยายามแก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้นตลอดนะครับ แทบจะไม่เคยปล่อยทิ้งไว้เลยนะ แต่ก็อาจจะมีความล่าช้ามาบ้างนะครับ โดยส่วนตัวนะครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบหลายๆเกมที่ผมเล่นมา ผมถือว่าโอเคนะ การจัดการแล้วก็การวางแผนต่างๆของทีมงานชุดนี้นะครับ โอเคครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมไปจริงๆละ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนนะครับ และเดี๋ยวเรามาเจอกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ